นัง
ปเนตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนา
ติสัมภวัง
วิรัตเจตายติเกภวะสเมงเตขีนพิชาอวิรุณ
ยจันทา
นิพันติเทรายทายัมปฏิปอิทัมปิสังเค
รัตนังป
ปณิตังเอเตนะสัจเจนะ
สวา
ติโหตุสัพพโรกวินิโมโตสัพพสันตปวาสิโต
สัมภเว
รมติกันโตยถาทิโพจเนพุทโธ ยยันโตโพธิยา
โมเลส
สักยานังนนทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย
โหหิส
ยานสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเก
สีเส
ปฐวิปะคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง
โตปโมต
ติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตัง
สุโหจิตังสุข
โนสุโมโหโตจะสุเยทัง
ธรรม
มจาริสุปทาคินังกายกัมมัง จากัมมังปทาคินังปทาคินัง
มโน
กัมมังปณิทิเตปทาคินัง คินาลิกาตวานรพันตเทปทาคิเนชยันโตโพธิยา
โมเลสักยานั
นังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชยโหหิชยานสุสยมัง อปราจิตปันรังเกสีเสปทวิโภคะเร
อภิเส
เกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนักตัง
สุมังคลัง
สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทัง
ธรรม
จาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมัง
ปทา
กินังปทากินังมโนกัมมังปเนธิเต
ปทากินา
ปทากินานิกันตวานรพันตเทปทากิเนชยันโต
โพธิยาม
โมเร สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย
โหยสยา
ยัสสยมังคะเลอปราชิตปารังเกสีเสปทวิโภคะเล
อภิเสก
สัพพพุทธานังอาคัมปโตปโมตติสุนัขตัง
สุมังคลัง
สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสมโหตจะสุเยทัง
พระมจาริ
สุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินัง
ปทากินัง
มโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินา
นิกตวาน
นรพันตเท ป ทาคิเน
ท่านบอกว่าการทำดีถูกดี